เรียนท่านคณะกรรมการผู้ตัดสินโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องการศึกษาสารพิษตกค้างในผักสลัดไฮโดรโปนิก ผักสลัด GAP ผักสลัดออร์แกนิก และผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาด ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำรายชื่อสมาชิกกลุ่มครับ 1. นางสาวกิ่งแก้วอุ่นเวียง 2. นางสาวเยาวเรศชาวเหนือ 3. และกับผมนายสุภกิจบุญนิต คุณครูที่ปรึกษา 1. คุณครูตะวันฉายหลาบคำ 2. คุณครูมุลีรัตนวิสุทธิพันธ์ ขั้นตอนต่อไปขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับฟังที่มาและความสำคัญกับคุณเยาวเรศครับ
ขอขอบคุณคุณสุภกิจค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการหนูขออนุญาตแนะนำที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้ค่ะ ปัจจุบันผักสลัดนิยมรับประทานเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีวิตามินสูงและแร่ธาตุสูง ในโลกออนไลน์ได้กล่าวไว้ว่าผักสลัดมีสารพิษตกค้างก่อให้เกิดโรคมะเร็งเป็นต้น แต่ตามหลักวิชาการเกษตรกรสามารถใช้สารเคมีในการเพาะปลูกได้ แต่ต้องอยู่ในการควบคุมตามหลักวิชาการอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ผู้บริโภคปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง โดยพวกเรานำมาศึกษาทั้งหมด 4 วิธีการปลูก ดังนี้ 1. ผักสลัดไฮโดรโปนิก 2. ผักสลัด GAP 3. ผักสลัดออร์แกนิก และ 4. ผักสลัดทั่วไป ลำดับถัดไปเรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับฟังคุณสุภกิจแนะนำ4วิธีการปลูกค่ะ
ขอขอบคุณคุณเยาวเรศครับ ขั้นตอนต่อไปผมขออนุญาตอธิบายว่าผักทั้ง 4 วิธีการปลูกแตกต่างกันอย่างไร 1. ผักสลัดไฮโดรโปนิกคือผักสลัดที่ปลูกในน้ำโดยใส่ปุ๋ยเคมีและสารเคมีลงไปในน้ำ 2. ผักสลัด GAP คือผักสลัดที่ปลูกโดยวิธีควบคุมสารเคมีให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค 3. ผักสลัดออร์แกนิกคือผักสลัดที่ปลูกโดยไม่ใส่สารเคมีใดๆตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงมือผู้บริโภค 4. ผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาดคือผักสลัดที่ปลูกโดยธรรมชาติจะใส่สารเคมีก็ได้ไม่ใส่สารเคมีก็ได้ ตามความถนัดของผู้ปลูก จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า 1. เพื่อศึกษาเรื่องสารพิษตกค้างในผักสลัดไฮโดรโปนิก ผักสลัด GAP ผักสลัดออร์แกนิก และผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาด
2. สามารถศึกษาสารพิษตกค้างด้วยชุดทดสอบ GT ได้ค่ะ
เพื่อนำเป็นแนวทางในการบริโภคผักในชีวิตประจำวัน และสามารถแนะนำผู้บริโภคได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปหนูขออนุญาตนำเสนอสมมุติฐานนะคะ ถ้าผักทั้ง 4 วิธีการปลูก ปลอดภัย ดังนั้นถ้าทดสอบด้วยชุดตรวจ GT ผลการทดลอง สีของสารละลายที่ได้จะต้องมีสีอ่อนกว่าหลอดตัดสิน หรือเท่ากับหลอดควบคุม
ขอบเขตการศึกษาค้นคว้ามีดังนี้ 1. ผักสลัดไฮโดรโปนิก 2. ผักสลัด GAP 3. ผักสลัดออร์แกนิก 4. ผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาด ตัวแปรในการทดลอง 1. ตัวแปรต้น ผักสลัดไฮโดรโปนิก 2. ผักสลัด GAP 3. ผักสลัดออร์แกนิก 4. ผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาด ตัวแปรตาม สารพิษที่ตกค้างในผักสลัดไฮโดรโปนิก ผักสลัด GAP ผักสลัดออร์แกนิก และผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาด
ตัวแปรควบคุม 1. ตาชั่ง 2. อุณหภูมิ 3. เวลา 4. ปริมาณน้ำยาของชุดตรวจ GT 5. ปริมาณผัก 6. ชุดตรวจ GT Test Kit 7. หลอดทดลอง ขั้นตอนต่อไปเรียนคุณเยาวเรศแนะนำอุปกรณ์ค่ะ
ขอบคุณคุณกิ่งแก้วค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการหนูขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ 1. เตาฮูดนำพาความร้อนควบคุมอุณหภูมิ ใช้คู่กับหลอดไฟ 25 วัตต์ นำหลอดไฟหมุนเข้ากับขั้วของหลอดเตา เสียบปลั๊กจะได้แสงและความร้อน อุปกรณ์ชิ้นถัดไป ถาดสแตนเลส เติมน้ำ 1.5 ลิตร อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ตะแกรงวางหลอดแก้วทดลองและหลอดแก้วทดลอง แนะนำเป็นหลอดแก้วที่ทนความร้อนได้ดี อุปกรณ์ชิ้นต่อไปเทอร์โมมิเตอร์เครื่องวัดอุณหภูมิและขาตั้งเทอร์โมมิเตอร์เพื่อยึดให้เทอร์โมมิเตอร์มั่นคง อุปกรณ์ชิ้นต่อไปตาชั่งดิจิตอลใช้ในการชั่งผักตัวอย่างค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป เครื่องปั๊มลมและสายปั๊มลม ใช้ในการระเหยสารในหลอดแก้วทดลองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปปิเปตไว้ดูดสารจากชุดทดสอบ GT ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปหลอดแก้วปลายแหลม ใช้คู่กับสายเครื่องปั๊มลมค่ะ ไว้ระเหยสารในหลอดแก้วทดลอง อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ขวดแก้วรูปชมพู่กับฝาลูกยาง ใช้ในการสกัดสารจากตัวอย่างค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปชุดทดสอบ GT ใช้ในการทดสอบค่ะ และผักตัวอย่างค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปกรรไกรและที่คีบ ใช้หั่นผักและคีบผักตัวอย่างลงในขวดแก้วรูปชมพู่ค่ะ ลำดับถัดไปเรียนเชิญท่านคณะกรรมการรับฟังวิธีการทดลองจากคุณกิ่งแก้วค่ะ
ขอบคุณคุณเยาวเลศค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการหนูขออนุญาตอธิบาย ขั้นตอนการทดลองดังนี้ค่ะ หั่นหรือบดผักให้ละเอียดคลุกให้เข้ากันนำไปชั่ง 5 กรัม พร้อมติดฉลาก เติมสารโซเวนต์1หรือไดคลอโรมีเทน 5 มิลลิลิตร ปิดฝาเขย่า 1 นาที และวางพักไว้ 10 นาที ดูดสารสกัดในขวดตัวอย่าง ใส่ลงในหลอดแก้ว และเติมสารโซเวนต์2หรือเอทานอล 1 มิลลิลิตร
ขั้นตอนต่อไปนำสารสกัดในหลอดแก้วทดลองวางลงไปในถาดน้ำต่อสายเครื่องปั๊มลมเข้ากับเครื่องปั๊มลมและต่อหลอดแก้วปลายแหลมเข้ากับสายเครื่องปั๊มลมนำหลอดแก้วปลายแหลมจุ่มลงไปในหลอดแก้วทดลองและหอยสารจนกลายเป็นสีใสจะได้เป็น sample extract เพื่อใช้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบ เตรียมหลอดแก้วทดลอง 2 หลอด ติดฉลากควบคุม ตัดสิน เติมสารโซเวนต์2หรือเอทานอล 0.25 มิลลิลิตร พร้อมติดฉลาก เติมสาร sample extract 0.25 มิลลิลิตร นำไปใส่ถาดน้ำอุ่น ควบคุมอุณหภูมิ 32-36 องศา และเติม GT1 หรือไดคลอโรมีเทน 0.5 มิลลิลิตร ขั้นตอนต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมผสมสารละลาย ผสม GT2 กับ GT 2.1 หรืออะเซทิลโคลีน
และผสม GT3 กับ GT 3.1 คลอรีนเอเทเรตและเติม GT2 ลงทุกหลอด หลอดละ 0.25 มิลลิลิตร ยกเว้นหลอดตัดสิน หลอดตัดสินให้เติม 0.375 มิลลิลิตร รอเวลา 30 นาที ควบคุมอุณหภูมิ 32-36 องศาเซลเซียส จากนั้นเติม GT3 หรือว่าคลอรีนเอเทเรตลงทุกหลอด หลอดละ 1 มิลลิลิตร จากนั้นเติม GT4 ลงทุกหลอด หรือว่าเป็นสารแทนนินลงทุกหลอด หลอดละ 0.5 มิลลิลิตร และเติม GT5 ลงทุกหลอด หลอดละ 0.5 มิลลิลิตร สรุปผลการทดลอง ผลการทดลองหลอดที่ 1 ผักสลัดไฮโดรโปนิก พบสารละลาย มีสีเข้มมากกว่าหลอดตัดสินและหลอดควบคุม แสดงว่าพบสารพิษในระดับไม่ปลอดภัย ผลการทดลองหลอดที่ 2 ผักสลัด GAP พบสารละลาย มีสีอ่อนกว่าหลอดตัดสินและหลอดควบคุม แสดงว่าพบสารพิษในระดับปลอดภัย ผลการทดลองหลอดที่ 3 ผักสลัดออร์แกนิก พบสารละลาย มีสีเข้มมากกว่าหลอดตัดสินและหลอดควบคุม แสดงว่าพบสารพิษในระดับไม่ปลอดภัย ผลการทดลองหลอดที่ 4 ผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาด พบสารละลาย มีสีเข้มมากกว่าหลอดตัดสินและหลอดครอบคลุม แสดงว่าพบสารพิษในระดับไม่ปลอดภัย ประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนมีความรู้และเข้าใจเรื่องสารพิษตกค้างในผักสลัดไฮโดรโปนิก ผักสลัด GAP ผักสลัดออร์แกนิก และผักสลัดทั่วไปตามท้องตลาด
2. นักเรียนสามารถศึกษาสารพิษตกค้างจากผักสลัดด้วยชุดทดสอบ GT ได้ค่ะ
3. นักเรียนสามารถนำเป็นแนวทางในการบริโภคผักในชีวิตประจำวัน และสามารถแนะนำผู้บริโภคได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปหนูขออนุญาตอธิบาย แนวทางพัฒนาต่อยอดดังนี้ค่ะ 1. สามารถนำผักหรือผลไม้ชนิดอื่น ๆ มาตรวจสอบด้วยชุดตรวจ GT ได้ค่ะ 2. นักเรียนสามารถนำความรู้ของโครงงานนี้ไปเผยแพร่หรือแนะนำผู้บริโภคได้ค่ะ 3. นักเรียนสามารถนำเป็นแนวทางพัฒนาต่อยอดเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ
พวกเราตัวแทนโรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคม ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับชมและให้คำแนะนำสำหรับกลุ่มของพวกเราค่ะ พวกเราตัวแทนโรงเรียนกุดขอนแก่นวิทยาคม ขอ
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณและ
ขอบคุณและ
และสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ